อส่วนนะครับไม่ใช่ภาษาไทยนะครับเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วซึ่งแน่นอนว่ามันคืออาหารจีนนั่นเองนะครับเป็นลักษณะของอาหารเหมือนแบบหอยทอด ชนิดหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าหอยทอดที่เรารู้จักเนี่ยมันจะเป็นหอยแมลงภู่แป้งกรอบแต่อส่วนนะครับเป็นหอยนางรมและแป้งเขาจะเหนียวนั่นเองแตกต่างกันนิดหน่อยคือใช้ไข่มากกว่าหอยทอดที่เรารู้จักนะครับทำแบบไหนทำง่ายแค่ไหนอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวไปทำกันเลย อส่วนนะครับดูเผินๆเนี่ยแทบจะเรียกว่า ส่วนผสมเหมือนหอยทอดทุกอย่างเลยแตกต่างกันที่หอยนั่นเองอันนี้ใช้หอยนางรมเพื่อนๆซื้อมาเป็นถุงแบบง่ายๆนะครับตัวใหญ่ๆก็ดีมันจะได้รู้สึกแบบเต็มปากเต็มคำนะครับแล้วก็แป้งแตกต่างกันตรงที่ว่าแป้งหอยทอดจะมีความกรอบนะครับความกรอบของเขาเนี่ยมันอาจจะมาจากแป้งข้าวเจ้าก็ได้แป้งทอดกรอบก็ได้แต่อส่วนต้องการความเหนียวนุ่มอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้แป้งเท้ายายม่อมอย่างเดียวเลยนะครับขั้นตอนแรกทำอะไรก่อนดีเราเตรียมผักกันก่อนดีกว่าผักในอส่วนมีถั่วงอกแน่นอนเหมือนกันมีต้นหอมผักชีนะครับเดี๋ยวเราจะซอยต้นหอมผักชีไว้เลย ผักชีเอามาซอยนิดหน่อยนะครับผักชีเนี่ยเราจะซอยแค่หยาบๆพอ ส่วนผสมจริงๆแบบอยากจะบอกว่ามีน้อยมากๆแป้งนะครับแป้งเท้ายายม่อม1/4ถ้วยเพื่อนๆ ใส่ถ้วยลงไปผสมนะครับแล้วก็นี่เลยใส่พริกไทยลงไปนิดนึง ลงไปด้วย แล้วเราจะใส่เกลือลงไปนิดนึงเกลือสัก1/4จากนั้นใส่น้ำลงไปเลยนะครับใส่น้ำเนี่ยเราจะค่อยๆใส่ สักประมาณสัก 5-6 ช้อนได้ คนให้ แป้งผสมกันดีกับน้ำลืมไป ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนิดนึงให้มันมีรสชาติในแป้งหน่อยประมาณสัก1ช้อน แป้งอส่วนเตรียมไว้แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยนะครับสิ่งที่ต้องใช้ในอส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือไข่นะครับเราใช้ไข่เยอะหน่อยจะใช้ประมาณสัก2ลูก ตีไข่เขาเลย ลักษณะของอส่วนจะไม่ได้ใช้แบบไข่ขาวไข่แดงเหมือนแบบเวลาเราไปผัดแล้วไปยีในกระทะนะครับเราจะตีเขาให้เหมือนเป็น เตรียมจะทำไข่เจียวเลย นี่ รอไว้ก่อน ก่อนที่จะทำนะครับอส่วนต้องกินกับถั่วงอกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมชอบถั่วงอกให้มันสุกให้มันสะดุ้งไฟเล็กน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอเอาถั่วงอกไปลงกระทะก่อนไป ตั้งไฟเลยนะครับทำอส่วนให้มันแบบเขาเรียกว่า original เนี่ยมันต้องใส่น้ำมันหมู เราใส่น้ำมันหมูลงไปแบบผัดถั่วงอกนิดหน่อย ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับชอบแบบถั่วงอกดิบสามารถที่จะใช้ถั่วงอกดิบได้เลยเหมือนกันนะครับตอนนี้ร้อนแล้วนะครับ ลงเลย เกลือนะครับผมใส่ลงปรุงรสนิดเดียวเท่านั้นเองเพื่อให้แบบพอมีรสชาติในตัว ถั่วงอกของเรานะครับ เสร็จ งงอะดิ เอาลงภาชนะที่เราจะจัดเสิร์ฟไว้เลย จากนั้นนะครับ เอาหอยนางรมมาสะดุ้งไฟหน่อยได้หอยนางรมก็ใช้ประมาณสัก200 กรัม พอหอย อย่านานนะเดี๋ยวหอยแข็ง เราจะแบบเอาขึ้นเลย หอยนางรมเนี่ยน้ำเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้อส่วนของเราแฉะขั้นตอนถัดไปนะครับเราจะทำอส่วนกันแล้ววิธีการทำอส่วนจะเริ่มจากการที่เอาไข่ลงไปเจียวไข่เจียวเนี่ยให้ไข่ของเราสุกเป็นแบบริ้วๆซะก่อนนะครับเราตั้งไฟเลยเดี๋ยวจะใช้ไฟค่อนข้างร้อนหน่อย ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนนะครับหอยที่ตึงๆและลงกระทะไปนิดนึงแล้วใส่ลงไปผสมในส่วนผสมแป้งได้เลยโหอส่วนเราอุดมสมบูรณ์มากขอบอกเตรียมไว้อย่างนี้นะครับตอนนี้มาดูที่กระทะเตรียมไข่ที่เราตีเอาไว้นะครับให้เรียบร้อย เราจะเจียวไข่อย่างนี้เลยนะครับคนให้ไข่มันเป็นริ้วนะครับ พอไข่สุกนะครับ อส่วนของเราลงไปเลย ยิ้มยิ้ม ผัดสักครู่หนึ่งให้แป้งเขาแบบเขาสุกหน่อยนะครับโอ้ยโอ้ย สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราปิดไฟเลยต้นหอมซอย แล้วก็ผักชีซอยของเรานะครับใส่ไปอย่ายั้ง แล้วเราผัดให้เข้ากัน โหอส่วนมันน่ากินมากอะ เสร็จแล้วปุ๊บลงจานทันทีไปเลยลงจาน อส่วนเลอค่ามากไม่ต้องไปกินร้านแบบร้านจีนร้านหรูร้านเหลาอีกแล้วเราทำกินเองที่บ้านได้นะครับแต่ข้อจำกัดของอส่วนมีอยู่หนึ่งอย่างเนื่องจากว่าหอยนางรมเนี่ยเวลาสุกแล้วทิ้งไว้นานๆน้ำมันจะออกเยอะมันจะแฉะนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบกินเลยแล้วก็ใช้ซอสพริกให้มันครบ นี่คำโตอีกแล้ว ชอบแบบนี้เลยแป้งประมาณสัก 30% ไข่สัก 20% ที่เหลือเป็นหอยอีก 50% เป็นอส่วนที่แบบอุดมไปด้วยหอยนางรมจริงๆนะครับแล้วก็หอยนางรมของเราเนี่ยผ่านความร้อนมาก่อนเพราะฉะนั้นเนื้อหอยมันจะตึงหน่อยเราปรุงรสชาติแป้งกำลังพอดีเวลาตัดรสชาติกับตัวซอสพริกนะมันเข้ากันสุดๆที่สำคัญไอตัวถั่วงอกนะครับ ยังกรอบอยู่กินเข้าไปแล้วแบบ ฟินอะเร็วๆคนอื่นจะได้กินอร่อยด้วยนะครับรีบไปเสิร์ฟไม่งั้นมันจะแฉะ เมนูต่อไปนะครับถือว่าเป็นเมนูยอดฮิตที่ทั้งคนไทยและคนต่างชาติเนี่ยชื่นชอบนะครับงานนี้ถูกใจคนชอบกินเส้นอย่างแน่นอนจะเป็นอะไรนั้นนะช่วงหน้าเจอกัน